เปิดอีกมุมของออมสุชา ปมแตกหักพริมณัชชา จากเพื่อนรักสู่คู่ขัดแย้งธุรกิจ ดราม่าร้อนแรงในวงการบันเทิงไทยยังคงถูกพูดถึงอย่างต่อเนื่อง กรณีความแตกหักของนางเอกสาวชื่อดัง ออมสุชามานะยิ่ง กับอดีตเพื่อนซี้และหุ้นส่วนทางธุรกิจ พริมณัฐชา ซึ่งครั้งหนึ่งเคยร่วมก่อตั้งแบรนด์เครื่องสำอางชื่อดัง Fleen Beauty ด้วยกัน แต่สุดท้ายกลับกลายเป็นจุดแตกหัก ที่ทั้งคู่ต้องหันมาเปิดศึกกันทั้งในสื่อและในชั้นศาล ย้อนกลับไปในช่วงเริ่มต้น ออมเล่าว่าแบรนด์ฟลีนเริ่มจากคน สาม คน คือออม พริม และสสา ผู้จัดการดารา โดยแบ่งหุ้นกันตามที่ตกลง แต่ภายหลังกลับมีการปรับสัดส่วน และสุดท้ายมาลงเอยที่พริม สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ออม สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สสา สี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งในตอนนั้นออมยอมรับว่าไม่ได้มีความรู้ด้านธุรกิจมากนัก จึงเชื่อใจและเดินหน้าตามที่พริมเสนอ แต่สิ่งที่กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญคือวันที่ออมเข้าไปค้นหาไฟล์โลโก้ของ Google Drive ของบริษัท กลับเจอไฟล์โลโก้ของแบรนด์ อาร์ เอ ดี ซึ่งเป็นแบรนด์เก่าของพริม ทั้งที่พริมเคยยืนยันว่าเลิกทำแบรนด์นั้นแล้ว และหันมาลุยฟลีนแบบเต็มตัว แต่ต่อมากลับพบหลักฐานว่าพริมไปจดทะเบียน อาร์ เอ ดี รอบใหม่ หรือที่เรียกกันว่า อาร์ เอ ดี ทู ในปีถัดมา ซึ่งออมมองว่านี่คือการค้าแข่งกับธุรกิจที่ทำอยู่ด้วยกัน ออมยืนยันว่าถึงแม้สัญญาผู้ถือหุ้นไม่ได้ระบุชัดเรื่องการห้ามแข่งขัน แต่ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มีข้อห้ามเรื่องกรรมการบริษัท ที่ไม่สามารถทำธุรกิจแข่งขันจนสร้างความเสียหายได้ และนี่จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้เธอเริ่มไม่ไว้ใจหุ้นส่วนคนนี้อีกต่อไป อีกหนึ่งประเด็นใหญ่คือการซื้อหุ้น สี่เปอร์เซ็นต์ จากสสา เดิมทีหุ้นดังกล่าวมีมูลค่าเพียง หนึ่งแสน บาท แต่การเจรจาซื้อขายกลับจบที่ สองจุดห้า ล้านบาท หรือสูงกว่ามูลค่าจริงถึง สองร้อยห้าสิบ เท่า ซึ่งออมย้ำว่าเป็นการเจรจาที่สมัครใจ ไม่เคยกดดันหรือบีบให้ขายหุ้นตามที่อีกฝ่ายพยายามกล่าวอ้าง เรื่องไม่จบเพียงเท่านั้น เพราะยังมีปมร้อนอย่างการลบไฟล์โฆษณาสินค้าใหม่ของแบรนด์ออกจาก Google Drive ซึ่งเป็นช่วงเวลาใกล้เคียงกับการซื้อหุ้น สี่เปอร์เซ็นต์ ที่เพิ่งเกิดขึ้น โดยออมเผยว่ามีเพียง สี่ คนที่มีสิทธิ์ลบไฟล์ได้ หนึ่งในนั้นคือพริม ทำให้เกิดความไม่ไว้วางใจจนถึงขั้นออมตัดสินใจ ถอดพริมออกจากตำแหน่งกรรมการ เพื่อป้องกันความเสียหายต่อบริษัท ด้านพริมเองก็ไม่ได้นิ่งเฉย เธอออกมาโต้ว่าไฟล์ อาร์ เอ ดี ที่ออมเจอไม่ได้ถูกอัปโหลดเข้าไปในระบบของฟรีนโดยตรง แต่เป็นเพียงไฟล์ที่แชร์จากคอมพิวเตอร์ส่วนตัว แล้วไปปรากฏในระบบ Share with Me จนดูเหมือนว่าอยู่ในโฟลเดอร์บริษัท พร้อมยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาทำให้เสียหาย เมื่อทั้งสองฝ่ายเผชิญหน้ากันในรายการโหนกระแส พริมเสนอให้ปิดแบรนด์ฟลีนแล้วแยกย้าย แต่ทางออมยืนยันชัดว่า บริษัทเติบโตมาถึงขนาดนี้ไม่มีทางปิดแน่นอน และพร้อมที่จะซื้อหุ้นของพริมในราคาที่เป็นธรรม โดยให้บริษัทกลางมาประเมิน สุดท้ายเรื่องนี้ไม่ได้จบแค่ในรายการทีวี แต่กำลังเป็นคดีความที่ต้องไปต่อสู้กันในศาล ซึ่งแฟนๆ ก็คงต้องจับตาดูว่า มิตรภาพที่เคยแน่นแฟ้นจะสามารถกลับมาเยียวยาได้หรือไม่ หรือทั้งหมดจะกลายเป็นแค่บทเรียนราคาแพง ของการทำธุรกิจร่วมกันในวงการบันเทิงไทย